สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง EA Lab Free เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อย่างเช่นเดิม อย่างเช่นเคย วันนี้มาจาก EA เหมือนเดิมนะครับ เป็นแนว Open Order นะครับ ก็มีจะตั้ง Buy Stop Sell Stop นะครับ การทำงานประมาณนี้ เราสามารถออกออเดอร์ทั้งในโทรศัพท์และใน PC ในคอม ใน VPS สามารถกดเองได้เหมือนกันนะครับ ในโทรศัพท์สามารถกดได้นะครับ เช่น แบบเอาไว้เล่นช่วงข่าว หรือว่าเอาไว้เล่นช่วงที่แบบว่าอยากเล่นตอนไหนก็เล่น แล้วแต่สะดวก ค่า preset ของตัวนี้ก็ผมจะลองตั้งประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือคูณ2เท่าตามนี้เลยนะ 10 ไม้นี่ก็ปรับเอาระยะห่างเท่าไหร่ก็ปรับเอา นี่นะ กด buy ก็ จะตั้งออเดอร์แบบนี้เลยนะ เห็นไหม buy stop sell stop แบบนี้เลย เป็นแผงออเดอร์แบบนี้เลย เห็นไหม ก็ถ้าตอนข่าวก็ใช้ตอนข่าวถือว่าดีนะครับ ถือว่าใช้ดี พอกระชากวิ่งไปทางไหนก็จะติดออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์แล้วเราตั้งปิดรวบไว้ที่ 50 มันก็ถ้าบวกถึง 50 มันก็จะปิดรวบให้นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราสามารถออกออเดอร์แก้ออกซ้ำได้นะครับ สมมติว่ามันวิ่งไปทาง sell แล้วก็ติดทางหน้า buy หน้า sell ก็ดูสัญญาณดูอะไรต่างๆ เทคนิคของตัวเองก็ออกอย่างนี้ก็ได้ เอากี่ไม้ก็ได้เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเองนะ ตอนช่วงแบบใกล้ๆข่าวอย่างเงี้ยง่ายสะดวก แล้วก็เคลียร์ สามารถเคลียร์ได้ ได้ปะเคลียร์แล้วมันเป็น demo นะมันก็เลยช้าๆได้อะไร มันก็เคลียร์ทั้งหมดได้พอกดเคลียร์มันก็จะปิดออเดอร์ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นพอร์ตจริงอ่ะ มันจะไม่ delay แบบนี้ มันจะกดปุ๊บแล้วก็ทำงานให้เลย ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ไปดูในโทรศัพท์นะ ว่าในโทรศัพท์เป็นแบบไหนบ้าง ในโทรศัพท์ก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับ ก็ในโทรศัพท์ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะ นี่นะ ซูมเข้าไป นี่ กด Buy stop sell stop เห็นไหม เริ่มแล้ว Sell stop ตั้งเลย เห็นไหม มาแล้วครับ เห็นปะ นี่ก็ลบไป ประมาณนี้ สามารถตั้งในโทรศัพท์ได้ กดอีกรอบนึง เห็นไหม กดไว้นึง เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้ ระยะห่างสามารถตั้งได้หมด ตามค่าได้เลย เซตค่าได้เลย นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็กดเคลียร์ออเดอร์ สามารถเคลียร์ได้หมด เนี่ยประมาณนี้ โอเค ก็ของดีมาแจกกัน ถือว่าใช้ได้ ไม่แย่ไม่ขี้เหร่ เอาไปเล่น ชนข่าวได้เลย สบายๆ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ก็นั่นแหละ มีอะไรผมก็จะมาแจกอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ